มา โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคแล้วสำหรับนี้เกมของ Minecraft นะเมื่อกี้เกือบหลุดเป็น Roblox ซะแล้วนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ทุกคนนะเราทำการไปสำรวจใน Ancient City ดีกว่านะในเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนผมเองทุกคนนะ โอเคมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราทำการเรียกว่าอะไรดีวะ หาอุปกรณ์ก่อนตอนนี้อุปกรณ์เราแทบไม่มีเลยนะ เรียกว่าเหลือน้อยมากโอเคก่อนอื่นเราจะไปที่ Ancient City ใช่ไหมเออใช่ เราต้องทำการหาบล็อกก่อนหาบล็อกในการต่อตัว อุปกรณ์เราควรจะเอาอะไรไปอีกบ้าง คิดก่อนท็อตต้องมี ใช่ท็อตต้องมี โอเค ท็อตเสร็จมีอะไรอีกบ้าง มาคุยในกล่องนี่แหละง่ายดี อันนี้ก็ท็อตไปเยอะๆเลย ที่ขวาน ไม่ต้องแล้วเอาที่ขุดนี่แหละ ที่ขุดไปหมวก เผื่อแล้วกัน แล้วก็อะไรอีกวะ อาหารเรามีแล้วนะ ต่อไปเราไปดูของ เรื่อง ผมหลงทางของว่ะ เอาเรือด้วยแล้วกันนะ เผื่อต้องใช้อะไรเงี้ย <laughs> โอเค Ancient City เราจะไปหาของบรรณาการให้ซันกัน อันนี้โอเคยืมหน่อยแล้วกันเพื่อน love love เพื่อน love ยืมหน่อยแล้วกัน โอเควันนี้ ของที่ใช้ก็วันนี้แล้วกัน อันอื่น กูแอปเปิลนี่ไปเผื่อๆดีไหมวะ มันล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน โอเค อันนี้ก็ของเขาเยอะแบบเยอะมากเลย โอเค กูแอปเปิลสักหน่อยแล้วกันนะซันไอ้นี่ enchant อย่าเลยเอาแบบเป็นธรรมดาเนี่ย <laughs> นี่ขาธรรมดาด้วยนะ โอเคเอามาตัวนี้แล้วกัน ของในตัวก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เผื่อไว้เผื่อมีแบบ piglin ไหมผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนานมาก และคลิปนี้ที่ถ่ายนี่ก็เป็นแบบถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วเลยทุกคนว่า โอเคสดๆร้อนๆนะครับผมตอนนี้เพื่อนผมยังไม่นอนเนี่ย ไปเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตะกี้นี้มีการหลุดด้วยนะเพราะว่าผม ไปวางเตียงไว้เยอะเกิน มา เรามาสู่จุดที่เราต้องวัดดวงแล้วว่าประตูจะอยู่ที่ไหน แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยขึ้นไปบนนั้นเหรอ โอ้โอ้ What's going on บนนี้ไหมอ่ะ ไม่ชัวร์นะ ข้างบนจะมีใครไหม โอเคเจอ piglin เจอแล้วเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนหมวกซะ โอเค อย่างน้อยขากลับเราจะได้สบาย Deep Dark โอเค ขอทางหน่อยนะ Piglin ครั้งที่แล้วผมเรียกว่ากอบลินใช่ไหม <laughs> เรียกผิด มันคือ Piglin นี่เอง โอเค นี่ไปทางนี้แหละ แล้วก็น่าจะเดินตรงไปเรื่อยๆ น่าจะนะ ผมเชื่อว่าน่าจะ โอเคเจอแล้ว น่าจะเป็นนี่แหละ พอเท่า พ่อเท่า โอเค ทางนี้ละ นี่แหละ Let's go โอเค เราพลาดตรงที่ว่าเราแบบ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก แต่คราวนี้เราจะดีกว่าเดิม เดี๋ยว เอาอันนี้ออก ใส่แทน ไอ้ professor มันนี่แม่ง จะมาหาของที่นี่กัน ไอ้โล่นี่มันขวางหูขวางตาผมมากเลย ถอดก่อนแล้วกันนะ เราไม่ควรทำมัน alert เอ้ย เจอกล่องตรงนู้นอันนึง โอเค เราจะทำวูได้ไหม โอเค มันก็ขุดแม่งเลย ผมมีเหล็กไหมวะ ไม่มีเหล็กอีก เรียบร้อยจ้ะ โอเค เราขุดเท่าที่มีก่อนแล้วกันสักนิดหนึ่ง โอเค มานี่ ที่เหลือก็เดินสบายๆไปก่อน เป็นประตูลับใช่ไหม Ancient City นี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ โอ้ ไกลโขเลย โอเค ผมไปตรงที่มี หีบก่อน เสียงคุ้นๆว่ะ ยังอยู่ปะวะ เหี้ยตื่นเต้นว่ะ เอา โอเค บล็อกมี อยู่ไม่ก่อน เดายากซะด้วย โอ้โอโอ้โอ เจ้าเก่า เจ้าเดิมยังอยู่ไหม โอเค เราไม่เห็นตัวนะ เลยบอกไม่ได้ โอ้ ใช่ปะวะ ใครรู้วิธีการเอาตัวรอดบอกผมด้วยแล้วกันนะ แต่เมื่อกี้ผมว่าใช่แน่เลย เสียงไม้ลั่นๆนี่โคตรโคตรหลอนนะ ใช่ไหมไม่รู้ ไอตัวที่เราทำให้มันเกิดนี่มันตายยังหรือมัน despawn ยังวะ โอ้ กางเกง คืออะไรบ้างไม่รู้นะ ของเพชรอ่ะใส่ก่อนแล้วกัน โอเค ระวังทุกฝีก้าวเราจะหาให้ดีที่สุดแล้วกันนะ คลิปนี้ เชี่ยยังอยู่อ่ะ โอ้ย spawner ทุบทิ้งได้ไหมเนี่ย Efficiency นี่มันเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อะไรวะผมไม่แน่ใจ เอ๊ะ คุณ เราไม่ควรอยู่ที่นี่ โอเค โอ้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  ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ ตัวนี้ก็มี เสียวแท้เสียวแท้ ทุบคนทุบดีไหม ตรงนี้แม่งเหมือนกับระเบิดเลยเฮีย ไอ้เฮียเปิดกด spacebar ดีนะไม่ลั่น โอเค เราถือบล็อกวูไว้ทำไมวะในเมื่อเราไม่ใช้เลยเนี่ย โอเค ออกมาก่อนโอเคตรงนี้เป็นฟาร์มคริสตัลได้แล้วเนี่ย ได้อยู่น่าจะได้แหละ ผมกลัวอะไรแปลกๆมากเลยเว้ย หวังว่าจะไม่แล้วกันเนาะ ตัวนี้โปร่ง นี่คือบล็อกอะไรวะ อ๋อโอเคไม่มีอะไรตรงนี้ แถวนี้แหละ อยู่ดีเพลงก็เงียบไป โอเค หายไปแล้ว ผมกำลัง มองหา ไม่เจอแล้วเราต้องไปที่ลึกกว่านี้ โอเค ผมกลัวจนแบบ โอ้ shit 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 Where the fucking warden ไม่มีนะไอ้นี่นี่หว่า ลืมเอามานี่มาบล็อกหิมะ ตรงนี้มันเดินได้ปะ น่าจะ ได้แหละเพราะเป็นวูนะ Where the fucking warden แต่ก่อนนี่จำได้ว่าอยากเจอมากเลยตอนนี้กูไม่อยากเจอมาแล้ว ลาออกได้ไหม <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่ไง เหี้ยแล้วไง ตัวนี้จะปลอดภัยสุดนะ โอเคภารกิจ ลูทของ เดี๋ยวเราจะทำการ ดูระยะก่อน ผมไม่รู้นะว่าของในนั้นมีอะไรบ้าง Unbreaking 2 มันเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ ได้อะไรบ้างวะ เอาโล่ใส่ก่อนเลย Potion of Regeneration ไม่รู้คืออะไร แล้วก็ไม่อยากรู้ตอนนี้ด้วย เอาไว้ถามเพื่อนแล้วกัน Apple ทอง ไอ้กล่องตัวนั้นก็มีนี่วะ แต่เราจำได้ว่ามันมีพี่เบิ้มอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้เชี่ยเกิดเผลอกดวิ่ง enchant นี่คืออะไร เอ้าเชี่ยเซิร์ฟโหลด